เหรอ อุ้ย เลิศค่ะ ใหม่ๆ คันแก้มอ้ายดอกไม้ใหม่ สาวนักเรียน ม.ปลาย ยังฮักไผบ่ทันได้ ชายเอ้ย น้องยังเรียนและยังน้อย อย่ามาอ้อยให้เผลอใจ ยังขอเงินพ่อแม่ใช้ บ่ทันได้ใบรับรอง ใจน้องฝากกุญแจไว้กับพ่อ หัวสิบ่แล่นบ่คะ ยังติดรอวิชาหมอ คันสิบอกว่าฮักน้อง ไปถามพ่อเบิ่งก่อนเด้อ แล้วไปแล้ว หางหน้าผมจัก ขอเด้อน้องขอนำอีหลีอ้าย เห็นยามใดเที่ยวขอเบอร์ ถึงให้ไปอ้ายกะเกอ พ่อเซ็นเซอร์อยู่ทุกวัน มีเอฟซีว่าฮ้องเพลงบ่จบจักเทื่อ สิฮ้องให้มันจบค่ะ มีงานนี่เด้ เรามาส่องมึงเห็นเลยได้บ่เอ้ยหลาน
เอ้ย แล้วมันจะเอาบิลแลนนี่ลายๆ นี่จะมันมีเอาบ่ มันจะเอาลายๆ ในอุบนี่นะ เห็นบ่
ตอนนี้กำลังสิไปป่าอีกแล้ว สวัสดีอีกรอบตามสัญญาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอีกก่อน ตอนนี้ 4 โมงสิ 5 โมงแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ลงฮอดศพมันติ
แต่ว่าตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ค่ะ ยังไม่ตกดอก ตะเว็นยังสูงอยู่
อีเยลงไปเอาอยู่ศพห้วยก็ได้ว่าเดี๋ยวนะ
ได้
จ้า
ค่ะ มั่นใจนะคะ
ถ้าไม่ไปมันก็จะไปนี่มันกระมิ่ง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 อยู่ค่ะ
ไปให้มันแล้วซะเนาะ
ไปให้มันแล้วมันทั่วจ้ะ
เราไม่เหนื่อยค่ะ เราไม่เหนื่อยค่ะ เราไม่เหนื่อยเลยค่ะ
สู้ได้ค่ะ ถ้าเห็ดออกมาสู้ไม่ถอยค่ะ สู้ไม่ถอยค่ะ
มีงานมีเงินสาก่อน อย่ารีบร้อนหารักใครก็ในงาน คำพ่อแม่สอนท่องไว้เป็นภูมิคุ้มกัน ให้ยั้งใจทัน เมื่อมีคนเคาะประตูใจ
ได้โล อุ้ย หลาย 2 โลแล้วมาจักหญิง
สาว ม.ปลาย ยังอายคำฮัก วิชาอกหัก ติดแล้วแก้รอบ่ได้
ไปเบื่อบ่เฮ้ย
ค่ะ คนเบื่อ อ่านหนังสือเรียนเพื่อเอนเข้ามหาลัย แต่อ่านหนังไอ้ปีเลอ
ตาเหีย
แต่อ่านหนังสือใจ กลัวได้เกรดเป็นน้ำตา ตามตุ้ยๆ มานะคะ
กลางเว็นน่ะแดด
อุ้ย มันคือดอกงามแต่เนาะเห็ดเบื่อนะ บ่แม่นเห็ดไข่บ่เฮ้ย
เตี้ยงหญิง
บ่แม่นเห็ดไข่บ่
เพราะว่าเข้าป่าสิหาเห็ดแล้วกลางเว็นน่ะยังอยู่กับมันอัดตึบไว้มืด จะแม่นตาของพวกหน่อก็มาหลายแต่หญิง
เออ
มีแต่แกงได้ มันแกงแซ่บได้หน่อนี่ได้
หน่อโจดบ่นี่นะ
หน่อเพก
เอาหน่อเพก
อ้อมก่ออยู่ อยากเด้
ค่ะ อย่าฟ้าวให้เฮาแล้วดำนาก็จังไปหากินแบบสบายอุรา
ใส่ใบลายๆ เยอะๆ
จังบ่ได้ห่วงอีหยัง ว่าจังบ่ได้ห่วงอิหยัง ไปหาแบบสบายอุราให้มันแล้วนำหน้าก่อน
ตอนแรกก็มาเนาะ
บ่กล้า ขออย่ามาทางจอ เดี๋ยวพ่อพันสิด่า มันบ่ดีฮู้บ่จา นักเรียนกล้าให้บ่าวครวญ ชายเอ้ย เก็บสายตาซะเด้ออ้าย เห็นยามใดให้ก้าวล่วง ขอสร้างฝันให้ลุล่วง จังมาเว้าเรื่องฮักนาง อ้าว มึงอย่าไปทางเลยเดี๋ยวนี้
ไปทางนี้มันไปบ่ได้ มันตันนะ
อดไปก่อนเด้อพี่ชาย อดไปก่อน อย่าใจร้อนเที่ยวมาวอนน้อง อยากอาย อีน้อย โพมึงน่ะคือดีแท้
โอ้ เต็มแล้วเนาะ
จ้างวันละ 200 เอาเมียเอาเงินเฮ้อพัดเอา 100 เดียว อุ้ย ขนาดนั้น มึงเลิกกับโพเก่ามึงโลด
โพกับสงสารนี่เนาะ
โอ้ สงสารหมีละวะ หมีมีแล้วจากเธอ ดีได้ ป้าโลดแล้วมาเอาผู้นี้
เนาะ
เอาตาเต็มนี่ คันมึงไม่เอาแล้วกูเอาแล้วได้
เนาะ
ดำนาไว ดำนาเก่งนะนี่ ดำนาแปดท่งก็แล้วนี่
ให้โอกาสตัวเองสัก 3 คืนนอน
พี่น้อง ไปหาเห็ดนำกันเด้อค่ะ มาเบิ่งกันว่าสองนางเฮาสิหมานบ่คะ ขึ้นแต่หน้านาก็บ่ได้อยู่อีกแล้วค่ะ
โอกาสตัวเองสัก 3 คืนค่ะ นอนผันค่ะ ว่าจะทิ้งผัวเก่าหรือจะเอาผัวใหม่คะ
คิดยากบ่ มันก็คิดยากปานนั้นบ่
พบหน้าผากกันจนสิหลุดสิหลุมก็ได้คิดมาได้เลย
เฮ้ย
เห็ดไข่นั่น
เห็ดไข่เหรอ
นั่นจุ่มหนึ่งไปเอาก็เด้อ
แหน มันคือตาดี ถ้าอยู่ไกลๆก็เลี้ยวเห็น กูเลยเลี้ยวเห็นแต่สีเหลืองๆนะ
มันก็บ่ได้แม่นดีแต่ในตา มันก็มีกลิ่นอยู่ในดังพร้อมนะ
เซอร์เห็ดน่ะ
นี่ไงคะ
มันคือดอกน้อยๆก็เห็น
น้อยเก่ารถนะ
ย่ำแก็บรถบ่
ปกตินะซ้ำนี่ฉันเอาจับมาเอากินโลด
อันนี้คิดซะว่าเฮาบ่ได้มาหาเห็ดนะ เฮามาย่างเลาะเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้ตั้งใจไปหาเห็ดเด้อ
จริง มันก็มันค่ำแล้ว เพราะว่าดำนาขึ้นค่ำแล้ว
จ้า แม่นนะคะ มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วก็ต้องสังเกตหลังตุยๆนะคะ นางจะเด้งเด้งเด้าเด้งเด้านะคะ อันนั้นคือเจอเห็ดนะคะ
น้ำนี่มันจะเกาะดังมันก็ไม่อยู่แล้วนะ
ค่ะ อันนี้คือเรามาสำรวจตรงที่เขาเก็บไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่ คือบ่เห็นหม่องเก็บ
แน่ บ่แม่นบ่
จริง
เก็บในเซอร์ซะ
กอโจด
ง่ายม่องบ่
กอโจดกันนี่เรียกกอโจดนะ
โจดน่ะมันมีจักโจดซะ
เออ แม่นอันนี้นี่เอาแค่นี้มันนำลึกไปนี่นี่
นี่บ่
ควัดเอานี่
โอ้ย ออกเป็นแปะหนึ่งเนาะ
แต่หม่องเราเคลียร์นี่คือ
มาหาเธอว่าหลงเหลือ ขี้มือเพิ่น
ก็คือสิแม่นบ่ มันคือบ่เห็นบ่อนเอาลายแต่นี่ที่หน่อยนึง
จักแล้วเฮ้ย
เฮาเบิ่งหม่องนี้ก่อน
ไปเบิ่งหม่องเฮาเอาพุ้นแหละ หม่องเฮาสิเอาพุ้นแหละ หาเบิ่งแต่หม่องเขาเอา ไปเบิ่งหม่องเฮาสิเอาพุ้นไป
เนาะ โอ้ย หม่องใดก็ห้อยติดเข้าไปก่อน ก็ได้เข้ามาได้ดำนา เก่าแล้วจะเอาผัวใหม่
ฮะ อะหยังก็
ให้โอกาสตัวเองให้นอนฝัน 3 คืนค่ะ ว่าจะปะผัวหรือจะเอาใหม่คะ ว่าจะเอาตัวเก่าคะ
มันสิคืดย่างยังเอาผู้เขามาดำนาซอยนี่เฮ้ย เออ
คันเอาผู้มาดำนาซอยค่ะ ผัดบ่อยากปะตัวเก่า ผัดยังเอาฮวบกัน
โอ้ย อาจจะแม่นผัวเพิ่นพาเป็นนะ บ้านแผ่นดินปีน พายเอาสิ้นมาเช็ดน้ำตา ของมึงมันต้องพายสิ้นการมาเช็ดน้ำตา ว่าอ้ายมีภรรยา ต้องน้ำตาไหลนอง ไม่เจตนา รักคนที่มีเจ้าของ
บ่ได้บ่ บ่ได้เต็ม
ที่ตัวเองต้องหลงผิดโดยไม่รู้ตัว มันอุกอังเอา นั่งเศร้าย้อนว่าคิดหลาย อืดแท้บ่ผู้ชาย มาลักเล่นผัวเขาคือซัว ไม่น่าหูตามืดมัว บัดนี้แล้วนอนอเฮา ต้องมาเสียตัว ให้ผัวชาวบ้าน มึงน่ะพาอ่อนมดแดง คงถูกประจาน หากฮู้ฮอดหูเมียเขา เป็นแสเป็นสาว หากินส่ำนี้บ่ตุย
ชีวิตกระเทยเฒ่า
แฮ่งคิดแฮ่งเศร้า เว้ามาเครียดให้เจ้าของ ย้อนว่าบ่ฮู้ ว่าต้อมนั้นมีเมีย ฮู้ทั้งฮู้แหละ ยังสิบ่ฮู้ แอบมาคลอเคลีย กับเราอยู่สองต่อสอง ผัวเพิ่นพาเป็น ก็เลยผิดฮีตผิดคอง บ่กล้าสิฮ้อง ย้านคนอยากเซิงนำ
บ่กล้าสิปะ ย้อนว่าได้เอากับผัวเขามาแล้ว
มันปะยากหรอกอะ ไม่ได้เห็ดก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามาหาระบายค่ะ มาระบายกับตุ้ยตุ้ยอยู่ป่า
อุ้ย นี่ไงบนที่เขาเอานะนี่
อุ้ย มีแต่แพมเพิร์ส
นี่ที่เอานะหญิงนี่โหโพนตัวนี้นะ
เออ มันออกในแคมทางอะไร
เพราะว่ามันได้กินอาหารเสริม
ว้าย ไปไปไป ผ่านผ่านผ่านไปเลย
ว้าย เต็มนี่เขาเอานะ
โอ้ย ก็เดี๋ยวว่าเห็ดอีตลอด
โจทย์ตอนนี้เหรอ มันที่เขาเอานะ โอ้ย แต่ว่ามันได้กินอาหารเสริม
เนาะ เราดีแล้วที่เราไม่มาเจอ เราไม่กล้าเก็บนะ
มันอยู่ในอาหารเสริมเนาะ
พี่น้องระวังหนามกอตาด้วยค่ะ
จ้า
พี่น้องหลบด้วยค่ะ หนามนะคะ ระวังหนามกอตา
โพดโพบักโมบักแตงจ้า ออกขึ้นไปเปียงกระดาโหโพนผู้
<laughs> บ่ได้เหลือให้จักดอกอะไรหรอเนาะ เห็ดแพมเพิร์สค่ะ ตรงนี้นะ เห็ดแพมเพิร์สค่ะ ไม่กินค่ะ มีทั้งเห็ดแพมเพิร์สนะคะ เห็ดขยะ ไปเลย
เก็บเห็ดนะจ้า
ให้มึงเก็บเอาโลด คันมึงพ้อเห็ดมึงจะได้ฮ้องหาผู้คนบ่
อยากเข้ามาเก็บน้ำเนาะ
เออ แต่อุก
ผัว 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 ผัว
มีผัวผิดที่จนมันตาย โอ้ยละผัวคอยเปลี่ยนไป
ผัวนอกใจตุ้ยก็ไปเอาผัวใหม่ ผัวนอกใจตุ้ยก็ไปเอาผัวเต็ม
เดี๋ยวนี้นะสิมามักตาเต็มแล้วสิได้มาแย่งตาเต็มแล้วตาเต็มหล่อเด้อค่ะคู่มื้อนี่ ตาเต็มหล่อขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ตะกี้นะฉันก็ว่าสิบ่เอาดอก ฉันสิให้เธอกับนางเฒ่าบัดนี้สักกะบ่ได้
แน่อีกเลย
เอาเองได้
หวงไว้กินเงาๆอีกเลย
ฉันก็สิหาให้ได้อยู่ดอก
มีใช้เลยมองนี่บ่คือว่ามองอัน
นี่มองนี่แหละมองอัน
ปีกายนี่ซุมเข้าอัน
ข้าวเหมากับแม่ เออ ข้าวนั่น
เราเก็บแล้วบ่
เออ เราเอาแล้ว
โอ้ย
เก็บนำกัน
ตั้งพาพี่น้องมาเบิ่งแต่มองเขาเอาอีหลีแล้ว
กัดยาเฮาก็ไปนำหาจนพ้อมันเขาเอาเนาะ
นำไปเลยๆ
เพราะว่าตอนนั้นเขาเอาได้นี่นั่นแหละ เฮาลงไปแล้วเฮาใกล้สิทันนะอยู่พุ่นเนาะ
อือฮึ
เฮาได้ดอกหนึ่งแล้วเฮากลับนะ
ไป่ะป่ะป่ะพุ่นแหละ หม่องใกล้สิฮอดบ่ได้กินมันอยู่ก็ขึ้นต้นมันว่าแนวใด
ยังก็
ขึ้นต้นน่ะ
ขึ้นต้นตัวใด
น้องมีผัวแล้วนะคุณพี่ โดนตีมาแล้วตั้งหลายหน มองกันตั้งหลายคน หมอยหล่นมาแล้วตั้งหลายที
หมอยหีไข่
หีไข่
จังใดจังสีปอง
เอาน้ำมันไก่ทา
ก้มเบิ่งนะ หน้าปึ๊ดแท้
เอาน้ำมันไก่ทา ปงมาเป็นปุ่ม
เป็นปุ่มและเป็นปุ่ม เมาละมา มาจีกสลิดไข่
เออ เมาละมา
จีกดำหน่อยก็จะเบาว่ายัง อันนี้ยังจีกแต่จะว่าจะจำก็ไข่แต่หูจึงปื้อ
หัวน่ะก็แต่ผัวซาดิสเนาะ ฉีกก็กางเกงในเมีย
อุ้ย กะนอนคืนบ่เนี่ยสิเอาผัวใหม่แล้วแหละ
ยังคืดอีกอยู่ อุ้ย บ่ได้ให้คืดยากปานนั้น
เดี๋ยวโพส
โอ้ย อยู่สิได้กว่าเห็ดเอ่ย
ก็จะเอากับผัวเต็มไหมคะ หรือว่า
เนี่ย ใกล้สิฮอดหม่องเคยเก็บแล้วได้ดีนะ
จะป้าผัวเก่าแล้วจะเอาผัวใหม่
สิเอาผัวใหม่บ่ฮู้ว่าไผสิว่าบ่นอ ตัวนี้มันออกซะก่อนได้ดีเนาะ อุ้ย อุ้ย หามาตัวเอง
สิเอาผัวใหม่บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่เต็ม
หม่องนี้ก็เคยเอาแล้วค่ะ แล้วสิเอาอยู่ แล้วก็ยังว่า
สิคิดหลายบ่แพงบ่นาคนสวยคือใคร
<laughs> มึงสวย
ข้อยนั้นมักม่วน
มึงสวยหรืออีสินการ
ชวนใครไปใส่
มึงว่าความสวยมึงน่ะอยู่หม่องใด
ความสวยตัวน่ะ
เออ เธอว่า
มันอยู่ในปลายลิ้นจ้ะ
เอาไปอยู่ปลายห้า บ่มาปลายลิ้น มึงเป็นงูบ่คะ เอาเลิกบ่
บ่
กูน่ะว่านึก เสน่ห์ของเธออยู่ในใส ก็เดี๋ยวว่าอยู่ในสินการ
บ่
เลิกบ่
นี่ก็อยู่ปลายลิ้นค่ะ เวลาตอนเราแล้วก็แตะมายุ่มๆ ค่ะ
ตา เขาไม่ได้คืนบ่ เลาะลำห้วยลำธารนี่แหละค่ะ
โอ้ ว่าเต็มสิเอาบ่น้อ
ได้คู่มือนี่ ค่ำกะเต็ม สองค่ำกะเต็ม
หรือบ้าแพงบ่น้อ คนเหงาคือเต็ม
เห็นเราดำนาไว้แล้ว มากเล่าบาทนี่ญาติกันตะพืชพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าผู้มาเฮ็ดนา มาซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดการแล้วกับผู้บ่ได้ไปซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็บ่ได้ว่า
ได้กินน้ำมัน มื้อนี้ก็ย้อนลาวนั่นได้หั่นน่ะ ลาวดำนาไว้ได้หั่นน่ะ
สิป้าลาวก็สิป้าแต่ว่าผัวเก่าน่ะสิเอาพ่อใหญ่เต็มแต่ว่าบัดนี้เนาะ
<laughs> โอ้ย บ่ได้พ้อเห็ดจักเทื่อเลย เอาย่างตามหลังนางไปเลย
ตรงที่เอานั่นแล้วเนี่ยเนาะ
มันเน่า
ปีกายนี่นะ
พ้อแต่ของเน่าๆ แต่เฮ้ย
เราเลาะลงลุ่มนะ เขาเอาอะไรแต่เทิงนี่นี่ แต่ตีนมันเขาเอาเนาะ ตัวเหลือนะมันเน่าแล้ว
โอ้ย
นี่มันเน่าหมดแล้วยิงนี่เป็นแปลนนี่
แต่มันก็บ่ได้หลายดอกเนาะ เขาเจ้าก็เก็บแบบเหลือๆ นั่นแหละ
เขาเจ้าก็
พ้อแต่ของเน่าๆ สองเฒ่าเด้อมาพ้อแต่ของเน่า
เขาก็สิได้เหลือแต่ตัวมันเน่านะ ยิ่งมองเขาเอาว่ามันเป็นตาจบนี่ยิ่ง
เอ้ย
ขี่บ่ทันมา
พี่น้องมาเบิ่งกินขี้บ่ทันหมา เผาว่า
เลี้ยงเด้ เฮาดำนา
อะโอ้ย กินขี้บ่ทันหมาค่ะ
กินขี้บ่ทันมาอีกแล้ว ขนาดแตนเขาเนี่ยเอาจนเบิดนี่
เนาะ เขาเจ้าจิ้มเอาแบบละเอียดเลยนะ ผู้คนนี้หลายเติบอยู่ได้นี่นะ
เติบอันนี้นะ ผู้เอา
ปี๊บ กินขี้ไม่ทันมาลีลอ มีลงมาเอาบ่ โอ้ย
ได้อายุ
มื้อนี้เฮากะคือพาพี่พาน้องมาเลาะหม่องเบิ่งเขาเก็บ หม่องเขาเก็บเห็ดซื่อๆ นี่ล่ะค่ะ
เฮาเขาสิมาหาเก็บเนี่ย แต่มาแล้วเขาเอาก่อน เขา
เฮาอยากดำนาเนาะ
เฮาก็
เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เสียดายเลยบ่ได้ปีบได้โฮนะคะ
มา
ไปย่างอีกต่อไปค่ะ โง่โค้งเตาเมือนะคะ
เมียใหญ่เฮาเอาบ่จักว่าเฮาสิโทร
ว้าว แล้วมีแต่ว่าโทรหาเมียใหญ่ เมียใหญ่แท้ๆ อยากโทรถามข่าวผัวน่ะ มึงนั่น กู
จ้า ฮู้ ตั้งแต่เนี่ยนั่นแล้วตั้งแต่
กูฮู้ กูฮู้
เพราะว่าเบอร์โพสน่ะมันตายแล้ว กูเบอร์นี้กระโทรกระโทรให้อีเมียใหญ่
ค่ะ มีแต่ว่าสิโทรหาเมียใหญ่ค่ะ สุดท้ายอยากโทรถามข่าวผัวมันไปใส่
จ้า
แต่หลอน
ไปแล้ว
เห็นอีกแล้วบ่ เห็นอีกแล้วพี่น้อง นางตุ้ยได้เห็นอีกแล้ว เห็นฮอยตีนบืนขึ้นกับหมาอีกแล้วนี่ สงสัยมากับหมาบ่ฮอยนี่ โอ้ย ข้ามห้วยข้ามห้องแปดห้วยแล้วนี่
แตกไปได้ไหมคะ ก็ผิดซอน
ค่ะ แต่ดำไฮ่ดำนาบ่ได้จักเทื่อนั่นแหละ
ไปเนี่ย พวกมาซอยยังบ่แล้วนี่
ข้อมันเอ็ดนานะกาบ สองทงสามทง มีแล้วจักเทื่อ
ตัดโพให้มาซอยแล้วเอามาเฮ็ดโพโล
ว้าย ขนาดนั้นเหรอวะ
มาซอยกระป้ามัน
นี่ได้ย้อนซ่อนฐานกับเอาโหปอดมาได้ เออ สัมภาษายเตะทิ่มรู้นะ
คันบ่กินฮอดมันได้
ได้ <laughs> มันสิว่าเอาผัด ผัดยังค่าขึ้นฮอดมันนี่แหละบ่
เอาโพใหม่เพราะว่าบ่มีความสุขได้
คันกูบ่ขึ้นฮอดโหมึงนี่กูหาเอาผู้เมื่อแล้วบ่
เอาโพใหม่ผัดยังบ่ได้มีความสุขไปให้
อุกอ่างขังใจเด้
ให้นะโพเก่านะ
เว้านำโพเขาดิ เจ็บเส้น
เจ็บแต่มันบ่ลง
เส้นประสาท เส้นประสาทน่ะก็ใหญ่ขึ้นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งในวางคาน่ะ
ยากินยาเท่าได้เม็ดมันก็บ่ได้ลง คันว่าพืชพวกเข้ามานี่
โอ้ย ตะอุก
ข้าวหยังเธอเบิ่งซอยนี่
จักไหนเสื้อกูตาไม่เห็นหุ่ง กูเห็นระยะ 3 เมตรนี่
ข้าวนะหยัง
จักไหนเสื้อ
เบิ่งก็ได้
ไปเฮาไปเบิ่ง
ยังข้าวนะใส่อยู่พูนน่ะเมือกเมือกอยู่นะ ห้วยนั้นปลอมไรหมาบ่ แต่กระเราห้วยแต่ว่ามันทำปลอมไรห้วยหมา ไปไปไป
โอ้ กูเมื่อยนะมึงดิ
ไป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 เบิ่งนะบ่เคยเอานี่
ย่างมาก็เมื่อยแล้ว อย่ามาตัวตัวเองอยู่
ลองให้ตัวเองมีแฮงเฮ้ย
ก็โห มื้อนี้น่ะมันไม่ได้เห็นแม่ฮ้างนางไม้ มันจะเห็นตอนค่ำ มันเห็นเป็นหมู่ สงสัยว่า
ตอนค่ำไปพ่อพ่อบ้าน
สิเหรอ
เลี้ยงควาย
เอาพ่อบ้านก็เลี้ยงควาย เป็นพ่อบ้านแล้วยังมาเลี้ยงควายอยู่บ่
พ่อบ้านเลี้ยงควายเลย
โอ้ พ่อบ้านควายหลาย
พ่อบ้านเลี้ยงควาย
เมื่อยดี สุดท้าย สุดท้ายก็กินขี้ไม่ทันหมานางว่า
จ้า สุดท้ายก็กินขี้ไม่ทันหมา เพราะเรามีเวียกทำค่ะ เราดำนา เขาไม่ดำนา
เอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาเดินดูลาดเลาเฉยๆ ก็พอนะคะ พี่น้องคะ
สัตว์มันต้องเจอแน่ ถ้าถึงเขตนี้นะจ๊ะ ไม่เยอะก็น้อยค่ะ
ไม่ได้เห็ดจักดอกนะคะ ขนาดเห็ดแม่ฮ้างนางไม้ก็ยังไม่เจอนะคะ
แต่ว่าถ้าขึ้นไปห้องตอนนั้นน่าจะเจอนะคะ
ขณะนี้ตะเวนตกค่ำคล้อยแล้วค่ะ ทางเมือ คล้อยเมือทางเมือ อีน้อยกูลงทีบเลยมีจักอันนี้นะ
หญิงแต่ไม่ได้น้อยหน้าว่า จะไม่เจอเห็ดต้องเจอค่ะ
ค่ะ ยังบ่ได้ยอมนะคะ ผู้บ่ได้ยอมเด้อค่ะ ไปไวๆ
ทำงานก็เหนื่อย ยังมาเลาะป่าให้เหนื่อยเนาะ
เอาก็เรามานักสำรวจไง
ไปกลับบ้าน ถือว่าถ้าไม่เห็นวันนี้ถือว่าบุญตาเราไม่มี ถือว่าเรานี่นะ
แสดงว่าเราตาไม่เห็นลุง ตุ้ย ตุ้ย พอแล้ว จ้า ออกเต็มเลย บางไหนนี่
จะไปดูก่อน
มาไวๆ ไวๆ ไวๆ อย่าปากหลังคนสิเห็นนี่ ป๊าด เห็ดยังคือมีคู่สีแท้นี่นะ
มันไม่แม่นอยากเฒ่าแล้วบ่ พ้นห้ามันอยากสู้แล้วบ่ ตายิง
ป๊าด พี่น้อง
เห็นบ่ เขาห้อยตีนเขาก็มาอยู่แค่นี้
เห็ดอิหยังคือมาออกอยู่กับต้นไม้ อันนี้นะยำย่างอยู่นี่
เห็ดบดบ่ตาเฮ้ย
สีชมพู สีอิหยังก็มี เลือกอะไรแม่ ไม่มีของมึงอยู่บ่นี่นะ
อันนี้มันร้านขายนะคะ
ใครจะมาขายอยู่นั่นนี่
เจ้าของไปใส่นอแถวนี้จะอยากซื้อของเด้เนาะ
โอ้ย ร้านขายมาพอ มาพอ ร้านขายกางเกงใน มึงมาสัมภาษณ์ดูนี่ เจ้าของร้านเพิ่นไปไสนี่ ถามหาเบิ่งดู เจ้าของร้านอยู่บ่คะ ซื้อเสื้อในแน่
บ่แม่นเพิ่นนั่นเปิดห้านแล้วเพิ่นตายป้าห้านบ่
อีหยังบ่เฮ้ย
เข้ากับสีของสันได้นี่นะเฮ้ย
เลือกมึงดู
โอ้ แต่ได้ก็บ่เป็นตาเอาเด้อเฮ้ย มันบ่เข้ากับสันเลยนี่นะ ตามป้าก็มีผู้ว่าเปิดห้านได้นี่ก็ใครแน่ ขนมเปียกก็บ่ได้มาซื้อ กูอ่างทางใจ เฮ้ย ตัวนี้อยากซื้อรุ่นของแม่ย่าเจี๊ยบนี่เฮ้ยแม่ย่ามันเฒ่าๆ
ใช่
นี่
หรือว่าของอีอำมาลาบ่ เขาลักของมันมา หรือว่ามันนัดผู้ชายมาเนี่ยนี่อีบ่ นับเบิ่งดูเฮ้ย มันมีจักโต
แม่นตอนเขาผิดกันนะบ่
มึงนับเบิ่งดูว่ามันมีจักโต
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโต เจ็ดโตนะ มันก็มีแต่สามสี
พา เจ็ดโตกับเจ็ดมื้อ
เจ็ดโตนะมีสามสีเลยยี่ สีชมพูนะ สีชมพูนะสองโต สีชมพูแก่นะโตหนึ่ง หากสีขาวอันแบบว่าขี้เถ้าเขานะก็สองโต สีดำนะก็สองโต ดำมาไล่ผักแวน ฉันเบิ่งนะมันมีโตมาก
บ่ซื้อบ่ ไม่เอาบ่
หากสีชมพูตัวนั้นยังใหม่อยู่ ผัดว่าขาดครึ่งหนึงนมน่ะนะ
อันนี้
บ่มัก
พี่น้อง
ไม่จุดนะ
พี่น้องเมื่อยดิ
บ่มาเพียงนั้นไรบ่อยากเอาบ่แก่นะบ่
หาเห็ดบ่ได้
ไม่ได้อ่านผู้
เฮ้ย มันหึ่นเหวสิ
ไปให้มันเหี่ยว
เอา
เป็น 10 อันแกงก็พอกิน
บ่ให้ซื้อกางเกงในก็ไม่ซื้อ
บ่ได้ มันมีแต่ตัวขาดได้เปล่าได้
ปื๊ดไปเลย อีหยังจะเมา แขวนไว้อยู่จังซี่
เจ้าของเพิ่นก็จนหนีป่าแล้วได้
เปิดร้านไว้
เปิดร้านไว้แล้วเจ้าของ
มีผู้ขาย โอ้ย ตะอุกตะอัง
เพิ่นก็ลุกเติบอยู่ดอก เพิ่นลงทุนหลายโต เพิ่นเอามาเลาะขายแล้วบ่ได้ขายเจ็ดโตผู้ เดี๋ยวว่าพ้นห้ามเจอมันเกิดกี่ทอกกี่เท่าจนมันขาดมันเปื่อยใช่มันก็จนโย่ยผู้อุ้ยสีชมพูน่ะยังไม่แต่อยากได้เบิ่งแล้วนู้นมันขาดครึ่ง มาเอาซะดอก
กูเมื่อยดี
สีชมพูน่ะยังไม่ยังมันขาด
กูจะย่างฮอดเหินบ่นี่น่ะ
มาซะสิอ๋อง
กูเมื่อยหัว โอ้ย
แล้วมันแทกมันเอากับพอได้เปลี่ยนได้ยิน มันนุ่มเปียกกระต้าแล้วก็เอามาเปลี่ยน
โอ้ยเห็นหน้าได้เอ้ยผู้เลิกว่า
ใจชีวิตกระเทย
ผู้ใดลง
พ่อตั้งแต่ร้านเปิดขายเสื้อใน
ได้มาเปิดร้านค้าอยู่กลางป่ากลางดงเนาะสู
เอาแต่เฮ็ดคักๆ ขอมาปะถอร้านขายของ
อุกอ่างทางใจ
ร้านขายเสื้อในมันไปเบิ่งคักๆ ว่าเจ้าของเพิ่นบ่
เฮ็ดไปเลยน่ะนะ
เออ เฮ็ดขี้ขวยเฮ้ย
มันคือเอ็ดละโงก
ทำคอนตีกลองยาคูเนาะ
ปะติกู อย่าคืออันน่ะของทางซ้ำจังนี่เฮ้ย อย่าคือได้ อย่าคือตะบองทางซ้ำจังนะ
โพดโผได้แถวนี้เนาะ
อุกอ่างทางใจ
มาหาเห็ดก็จะแม่นบ่มีดวงได้ไปพ้อแต่ร้านขายเสื้อผ้า ถ้าไปพ้อหมวกกันน็อกเดือนยังก็แว่นตาฝรั่งเขาก็ยังเห็นเนาะ ก็ต้องเห็นเห็ดตัว
ป้าน่ะก็เห็นเห็ด
พอจะมาเจอเห็ดก็พอไปเจอแว่นตาฝรั่งก่อนเนาะ
จ้า พ้อร้านขายเสื้อใน
โอ้ย โพดโพ กระจกมันก็จนคู่
โอ้ย คือดอกงามแท้เลย
ดูมันงามงามแล้วนะ
ตะลุยอยู่ วันนี้ได้ดอกเดียวนะคะ
แว่นตาฝรั่งกับกระจกมันคู่หมดแล้วค่ะ
วันนี้มีดอกเดียวนะคะ
สองอันค่ะ
อุ้ยเหรอ อุ้ย อุ้ย อันนี้ก็
เห็ดไข่ เห็ดตาบไม่เห็นหญิงนี่นางอะ
ข้างนั้นได้สาวบ่เห็นบ่
อุ้ย หอมเนี่ยกำลังเริ่มออก
แสดงว่าทางนี้คนบ่ย่างบ่จักเฮ้ย
เออ เก็บว่าเห็ดไข่
ถ้าย่างมื้อนี้ผัดสิพ้อเห็ดปวกอีกซะ ผัดสิ EP 2 เสียบ่ ตะอุก
กะมานเติบอยู่ได้หญิง ขนาดเขามาเปิดห้างในป่าก็ยังไปพ้อเฮ้ย
<laughs> ก็ตาดีส่ำนั้นแหละเฮาก็ได้
ตาดีส่ำนั้นตะวะ
ยังพ้อขายร้านขายเครื่องในเซ้ย ถามมึงแน่ว่าจะป้าโพนั่นน่ะ กูจะป้าโพมึงเลยได้
อีเมลงมึงมาเอาบ่เฮ็ดแต่ห้วยบ้านจนไม่หยังนะ ไปดำนาซะสวัสดิ์ซ้ำแล้ว
ตกลงแล้วถามหาโพ
แต่มันมืดมันจะไปอยู่
ตกลงแล้วนางอยากถามหาผัวค่ะ ทำท่าโทรหาเมียใหญ่ค่ะ
มีแล้วก็เมยนะ
ตะอุกตะอาง นางซิมการ บอกนะไหม
ได้ยินแต่เห็นแต่งานนาทีค่อยหลั่นค่อยหลั่นได้ไงเห็นแต่ไม่มีเห็ดกินสักดอก
วันนี้โบเบนะคะพี่น้องค่ะ
บ่แม่นจะไปหาเห็ดดอกอันนี้นะ ก็ตีว่าอยากมาลัดโพสในหุยว่าแล้วมันบ่เห็นอันเรื่องของเรื่องก็พาเธอมาดอกกันยั่วเธอว่าสิไปหาเห็ดค่ะ
แต่แม่นของ
ถ้าแท้กับปลาเราเจ้าใกล้เที่ยงนะบ่ได้อึดแต่อยากกับพาไปเลยเนาะ
เบิ่งแน่หน้ากูซีดขาวซีดขาวเลยนี่จ้ะ โอ้ย ไปเมือค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าคิดซะว่ามาเลาะป่าซื่อๆนะคะ ออกมายืดเส้นต่อนะคะ ก้ม
จ้า
ก้มดำนาเจ็บแอวค่ะ มายืนและย่างเลาะยืดเส้นซื่อๆนี่แหละค่ะ ติดตามมื้ออื่นละกันนะคะ พี่น้องค่ะ หมดเงินจ้างเลยเด้อค่ะ นางตุ้ย
มื้ออื่นนะ เฮาได้แน่นอน เห็ดนะหญิง เพราะว่า
ยังอีกอยู่เหรอ ยังอีกอยู่เหรอ
พรุ่งนี้มันก็ออกเยอะแล้ว คือแต่ดำนาเราก็ไปนะ คือไปตัวนี้ก็พอเห็ดคือเก่าค่ะ
ไปค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ ติดตามมื้ออื่นกันแล้วกัน
ฉันคิดว่ามื้อนี้แดด ฉันคิดว่าหน้าฉันสีดำไปแล้วอะ ค่ำมากอะ เบิ่งตัวเองแน่ โทรศัพท์กันยังหน้าขาวเปิ้นเวิร์นอยู่พุ้น
โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ จ้า ติดตามมื้ออื่นกันแล้วกันนะคะ
จ้า
ยังมาแล้วนะคะ หน้าตุ้ยๆค่ะ
อุ้ย เส้นเอ็นฉันคือขึ้นแท้มื้อนี้บ่ จะคือผู้ชายแน่